สวัสดีค่ะ พาลูกสาวมาทำสวยพี่น้อง
มื้อนี้ต้องมาซาหัวเพราะว่า มื้อวานนี่ซาเองกับน้ำเข้าหูยังบ่ออกซ้ำจักเฮ็ดจั่งใดมันอั้งๆ
แม่บอกให้ทำทำยัง
ยังเลย
เอาน้ำใส่หัว
มื้อวานนี่ซาเองแต่ว่า อันบ้านคุณย่าน้ำสิเค็มๆเนาะอยากคือแบบ เราอยู่ในทะเลหั้นนะมันก็สิเค็มๆ
เออ ก็สิคิดว่าเจ้าของอยู่ในทะเลเด้เนาะ
เวลาซาหัวมันก็อยากเหนียวๆหั้นนะ มื้อนี้ก็ อย่าลืมนะคะพี่น้องซื้อบัตรคุณกี้เด้อค่ะ 99คะแนนค่ะหมอลำเพชรลำเพลินค่ะทักไปที่แฟนเพจค่ะ เป็นกำลังใจให้หลานนำแหน่เด้อค่ะ
ค่ะ กำลังอกกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับไลน์นี้นะคะ ก็มีพิเศษแน่นอนนะคะ ให้ว่า บ่อันสปอยออกมาดอก เดี๋ยวพี่น้องสิฮู้จักเบิด
คุณยายยังมาแล้วบ่คะ
คุณย่าเพิ่งได้ทำ
แม่เราบอกว่าห้างใกล้ๆนี่ห้างน้อยๆแม่
เราโทรถามลูกค้าให้ว่าเขาเปิดหรือเปล่าเพราะว่าลูกค้าเขาเคย
บ้านนอนกอยกลับไปแล้ว เขาจะว่าเปิดโทรศัพท์
บ้านน้องกอย เขาอาจจะไปเที่ยววันแม่มั้ง
ใช่ใช่ใช่
เขาก็เปิดสายด้วยนะ ฟังเพลงดีกว่า
ตื่นขึ้นมานางก็สวยเลยนะคะพี่น้องคะสวยบักคักเลย แม่มาถาประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละจะออกมาได้ความสวย
บ่ได้ทาไข่มุก
อืม
ทาไข่มุกอยู่ไข่มุกอาบน้ำก่อนหนูอีก
อืม
ขึ้นไปอาบทางเทิงเลยเดะนี่ บ่แม่นว่าแกล้งน้องเดะ คันไข่มุกอาบน้ำเลยท่ารอด3 ชั่วโมง
ความสาของไข่มุก
มันบ่แม่นแบบเราแบบ เราชิลหั้นนะ ก็เข้าใจเดะเพราะว่าห้องน้ำมันคือความสุข
อืม
เอ้า หนูก็เป็นคือกันแม่ถ้าแบบบางเทื่อบ่มีเวียกนี่หนูก็อยู่ห้องน้ำ สินอนในห้องน้ำก็ได้ บ่รู้เฮ็ดหยังอยู่ อาบน้ำนี่3-4 ชั่วโมงในห้องน้ำค่ะ
อืม
บ่แล้วจักเทื่อ หนูก็เป็นคือกันแต่กี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ อัน บ่เป็นแล้วเพราะว่าเมื่ออยู่บ้านก็เป็นเพราะว่าแม่ก็ห้องน้ำมีห้องเดียวเนาะ คันอยู่นานคนอื่นสิเข้าก็บ่ได้เข้า
แยกกันทำกับคุณย่าใช่ไหม
ฮะ
แยกกันเฮ็ดกับคุณย่า ก็แยกกันเฮ็ดแหละคุณย่าไปอยู่ร้านพู้นเจ้าของก็อยู่ร้านพี่
อ๋อ ต้องซะคันบ่ซะบ่ได้เพราะว่ามื้อนี้ถ่าย MV
หนังหัวมัน วันนี้แล้วนะคะพี่น้องครับเฮาสิมาเฮ็ดมิวสิกเพลง ยังเกาะ
หอบฝันข้ามฝั่งโขง
หอบฝันข้ามฝั่งโขงนะคะมิวสิกเพลงลูกสาวหลาเฮานะคะพี่น้องคะฝากพี่น้องเป็นกำลังอกกำลังใจให้ น้องคำล่าลำละครเราด้วยนะคะพี่น้องเฮานะคะพี่น้องคะ อ๋อไม่แน่ละวันนี้ต้องสวยเพราะเขาเป็นจะได้ทำมิวสิกซิงเกิลวันนี้นี่เองลืมข่าว
ฮะ
<laughs> ลืมข่าวว่าจะได้ทำมิวสิกวันนี้
นี่ อยากงามก็อยาก สบายดีเด้อบ้านหักเป็ดน้อยพี่น้องค่ะกับบ้านหักลุงโสมนะคะสบายดีเด้อค่ะพี่น้อง จ้าจ้าจ้า แม่โทรมาหาหนู แม่บอกไม่รีบ
หอบเอาความฝัน มาลงฝั่งไทย <laughs> อะไรนะ
อ๋อฝันข้ามโขง
อ๋อหอบฝันข้ามโขงมาลงฝั่งไทย
แม่ต้องไปฝึกร้องแล้ว
อ้าวเป็นแม่นมก็ต้องฝึกร้องเพลงลูกสาวด้วยเหรอ
ใช่แม่ต้องฝึกร้องเพลง
<laughs> อืม ตั้งไว้นะตั้งไว้นะ EP ต่อไปตั้งไว้นะเรานะ
<laughs> แม่อยากฟังเหรอ
ฮะ
แม่อยากฟังเหรอ
FC ก็อยากฟังนะแม่ว่า เอกลักษณ์มุกดาหารเลยนะตั้งไว้อ่ะ ผมเขามันตรงอยู่แล้วมันก็เลยไดง่าย
ฮะ
ผมตรงอยู่แล้วมันก็เลยไดง่าย แค่ไดจัดทรงเฉย
สีผมมันเข้มไปแล้วเนี่ย
ฮะ
สีผมสีอะไรเนี่ยสี
หนูก็บ่ฮู้หนูย้อมอันสระยาล้างหัวแล้วก็เอาอันนั้นนะ
สีช็อกโกแลตตัวนี้ใช่ไหม
บ่แม่นแบบสระยาล้างหัวมันเป็นซองคือยาสระนะ
อืม
สิริพร พาเฮ็ดหนูก็เฮ็ดนำสิริพร
<laughs>
อยู่กับผู้ใดหนูก็ติดผู้นั้น อยู่กับหม่องพาเฮ็ดหยังหม่องแนะนำหยังหนูก็เฮ็ด
อืม
อยู่กับพรพรว่าโอ้อันนี้ดีอันมันเป็นคือซองหั้นนะยาล้าง
อืม
นั้นเป็นซอง
หัวใหญ่ พรว่าสระดีเดะ เลาก็ซื้อมาให้หนูหนูก็ลองสระเบิ่ง
มันก็ดีเนี่ยมันไม่มีเขาเรียกว่ามันไม่มีไอ้นั่น
เคมี
เคมี พวกที่เป็นซองสระผมน่ะ
โอ้
มันไม่ทำให้ผมเสีย
แต่ว่าแต่ ว่าสีมันจะไม่เท่าไหร่
เอาโกบปลายหน่อยหนึ่งเด้อค่ะแม่ พรพาเฮ็ดหยังหนูก็เฮ็ดเบิด เพราะว่าพรเนี่ยอันรุ่นน้องอยู่เนาะแต่ว่า เราแบบ คืออิหยังเราก็ได้ใช้ชีวิตหลายอย่างเราก็ได้เรียนรู้หยังหลายอย่างแต่ว่าหนูแบบหนูอยู่ในกรอบหลายเกินไป
อืม
พรว่าต้อง ลองมาใช้ชีวิตแบบ อันวัยรุ่นวัยรุ่น
<laughs> มีวัยรุ่นวัยรุ่นด้วย
พรว่าซั้น แต่พรเป็นคนนิสัยน่ารักได้ดีนิสัยดีสิริพรน่ะ
เป็นคนไทยวะ
แต่ ฮะ
สิริพรคือคนไทยเหรอ
ลาว
คนลาวด้วยกัน
พรเป็นคนนิสัยดีนะ
อ๋อสิถ่าย MV มื้อนี้บ่
โดย
ถ่ายที่ไหน
อันอยู่บ้านแพง แม่สิไปเบิ่งบ่
<laughs> บ่มีเวลา อ๋อคอยคนเข้าไปเบิ่งนำติ
โดย
อืม
มื้อแลงแม่บ่ไปเบิ่งหมอลำบ่
อยู่ไสอะ
อยู่บ้านแพง
เขาไม่ได้ให้คนนอกเข้า
ไปได้ ไปได้
อืม
ไม่รู้ไง
เขาสงวน
อ้าว
อ๋อเขาปิด
อืม
ถ่ายปิดอันนั้นเหรอ
เพราะว่ามันเป็น ปิด
กลุ่มปิดนะ
กลุ่มปิด
อ๋อ
อยู่บ้านแพงอยู่อันเพชรลำเพลิน
ทางเขา
โดย
อ๋อมันเป็นกลุ่มปิด
เดี๋ยวช่วงใช่ช่วงเปิดฤดูกาลโน่น
แม่ก็ซื้อ ซื้อปีก็ได้เบิ่งแล้ว แม่บ่รู้ซื้อบัตรนะคะ
อ่า ก็ได้เข้าไปแล้ว
ค่ะ 99คะแนน
เอาต้องไปซื้อใส่ที่นี่
หมอลำเพชรลำเพลินแม่ทักเข้าไปเลย
ซื้อออนไลน์
อ๋อซื้อได้ออนไลน์
ออนไลน์
Facebook
หมอลำเพชรลำ
อืม
เข้าใน Facebook แล้วก็พิมพ์คำว่าหมอลำเพชรลำเพลิน
เพลิน
อืม
ก็จะเข้าไปแล้วก็
สิมีอันแม่อันนี้มานำ
ทักข้อความเข้าไป
แม่อัน แม่พิมพาพรสิริมานำ
อ้าว
อืม ก็ฮู้จักป้าหน่อยอยู่ป้าหน่อยเรามาพาแม่มาเฮ็ดผมอยู่
โอ้ แม่ก็ลองเข้าไปเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด
อ้าวพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องคะบ๊ายบายจ้า
สวัสดีค่ะสบายดี